สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี คำล่าลำละคร เอฟ ซี ป๋าลองและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถผมเพิ่งกลับมาจาก ไป ช่วย ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดขอนแก่น ครับ ซึ่งเปิดรับสมัครวันนี้ครับ ก็มีผู้แข่งขัน สองเบอร์ครับ เบอร์หนึ่งครับท่านวัฒนาช่างเหลา ก็สมัครในนามพรรคเพื่อไทยครับ เบอร์สองก็นายกเก่าครับท่านพงศักดิ์ก็สมัครในนามอิสระเหมือนเดิม ท่านนายกพงศักดิ์เป็นนายกมาสองสามสมัยแล้วครับ ตอนนี้มาได้ คู่แข่งที่ว่าสมน้ำสมเนื้อสักหน่อยคือท่านวัฒนาช่างเหลา เป็นลูกชายของท่านสสเอกราชช่างเหลา ครับ เป็นการช้างชนช้างครับไม่ใช่ช้างธรรมดา <laughs> ช้างพังชนกัน ครับแหลกไม่รู้ว่าทางไหนจะแหลก ทั้งหมดมันมีสจอยู่ด้วยกันสี่สิบสองคนนะครับจังหวัดขอนแก่นเขตใหญ่ครับยี่สิบหกอำเภอ ครับ ก็มาเป็นขวัญกำลังใจมาเชียร์ว่าเราจะเชียร์ใครเราก็มาดูตัวเราก็มาดูนโยบายว่าเออเขาติดต่อเรื่องติดต่อเขาติดต่อผมอยู่แล้ว ครับเพราะว่าผมเป็นประธานเสื้อแดงจังหวัดขอนแก่น เขาก็ติดต่อมา ครับจะไปช่วยหาเสียงหน่อยอย่างนั้นอย่างนี้เพราะก็ลงพื้นที่ผมก็เป็นผู้ช่วยสสด้วย ก็อยู่ในนามพรรคเพื่อไทยสังกัดพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วครับ ก็ทางหน่วยเหนือทางเจ้านายเขาสั่งยังไงก็ ก็โอเคครับ ครับ ลูกสาวคำล่าลำละครอินศรีเชียงใหม่ ลูกสาวคำล่า เขาก็ออกมาด่ามาว่าสารพัดสารเพผมบอกอย่าตี ผมบอกหลายครั้งแล้วเตือนพวกนี้อย่าตีคำล่าอย่าว่าคำล่า เมื่อไรคุณด่าคุณว่าคุณ ใส่ร้ายคำล่าทีไร คำล่าจะเรตติ้งพุ่งกระฉูดผมบอกแล้วเหมือนตีระฆัง ปกติลูกไลฟ์ธรรมดาก็ร้อยสองร้อยแต่ วันเมื่อวานนี่เห็นไหมสามสี่ร้อย แล้วก็ช่องแต่ละช่องขึ้นมาก็มีคนดูมากมาย เพราะว่าผมบอกแล้วถ้าไปพูดเรื่องคำล่าอย่าไปพูดเรื่องอย่าไปด่าใส่ร้าย อย่าไปพูดเรื่องใส่ร้ายป้ายสี ถ้าคุณจะเชียร์คณะไหนคุณก็เชียร์ไปพูดดีๆพ่อพ่อแม่แม่ช่วยผมด้วยนะครับผมมาเชียร์วงนั้นวงนี้ ถ้าคุณพูดอย่างนี้ครับมีแต่คนจะช่วย ครับมีแต่คนจะช่วยเรื่องด่าเรื่องประณามเรื่องใส่ร้ายป้ายสีผมว่าพอได้แล้ว มันไม่ดีหรอกครับมันไม่ดีมันไม่ ก็เท่ากับมาส่งเสริมให้คำล่าดังอ่ะพอฮักไม่ฮักเขายิ่งสงสาร เขายิ่งสงสารครับผมบอกเลยว่าเขายิ่งสงสาร พวกคุณมาด่ามาว่าพวกคุณมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้เขายิ่งสงสาร คะแนนสงสารมันอยู่กับคำล่ามาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ครับเขามีดีในตัว ถ้าคนไม่ด่าเขาก็ธรรมดาธรรมดาแต่ถ้ามีคนด่าเมื่อไหร่ เรตติ้งเขาจะพุ่งกระฉูดเลยครับ เชื่อผมไหม ผมถึงบอกลูกสาวอย่าตอบโต้บอกแม่สู่บอกให้บอกลูกสาวอย่าตอบโต้ไม่ต้องตอบโต้เขาด่าได้เขาด่าไป ด่าเลยด่าทุกวันยิ่งดังทุกวัน ด่าทุกทียิ่งยังทุกทีเพราะฮักไม่ฮักก็เพิ่มขึ้น นี่แหละผมบอกหลายครั้งแล้วอย่าออกมาด่ากันอย่าออกมาแทรกกัน ยิ่งด่าเขายิ่งรักยิ่งด่าเขายิ่งคิดถึงคำล่าสงสารคำล่า คำล่ามันอยู่กับดราม่าอยู่กับความสงสาร อยู่กับความสงสารและความดราม่าพวกคุณดราม่า ก็ ช่วยกัน เขายิ่งช่วยกัน แต่พวกเราเยอะทุกคนนี่ไม่มีรายได้ครับพวกคุณอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีพวกผมไม่มีรายได้ คนเคยทำได้ก็คิดว่าคนอื่นจะทำเหมือนตัวเอง ครับคนที่เคยเคยได้เงินมันนี่แชทมันนี่แชร์คนโอนมาให้ร้อยสองร้อยเหรียญร้อยเหรียญ ก็คิดว่าเขาจะได้เหมือนตัวเองแต่ว่าพวกเรามันมีข้อแม้ว่าพวกเราต้องโปร่งใส ครับ ชุดที่มาเชียร์คำล่านี่ก็ต้องโปร่งใสพ่อแม่เขาโอนมาเท่าไหร่อย่าไปเอาของเขา พ่อแม่เขาโอนมาเท่าไหร่โอนต่อเข้าบ้านฮักเลย เขาโอนมานี่แชร์มันเงินของเราอยู่แล้วเราเอาเงินเราออกให้เขาก่อนไปเลยครับ แล้วก็ชี้แจงด้วยว่าของแม่สุเอ็มร้อยเหรียญผมโอนให้แล้วครับ ผมส่งสลิปเข้าบ้านฮักแล้ว ความโปร่งใสเท่านั้นที่จะอยู่ด้วยกันพวกเราที่จะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุข ผมบอกว่าถ้าไม่มีความโปร่งใสทุกอย่างมันก็จบลงง่ายๆครับ บัตรมันขาดขาดไปสองสามร้อยใบมันขาดเพราะอะไรใครไม่โอนบ้างชี้แจงครับต้องชี้แจง ใครไม่โอน ระบุชื่อให้เราฟังหน่อยว่าใครไม่โอนเป็นร้อยสองร้อยใบมันไม่เป็นไปไม่ได้ไม่มีใครเชื่อครับบัตรจะขาดเป็นร้อยสองร้อยใบ ครับบัตรจริงบัตรจองกับบัตรจริงมันต้องเหมือนกันเพราะว่าคนที่โอนเนี่ยเขาจ่ายทุกคนเขาซื้อทุกคนแต่ว่ามันไปอยู่ที่ไหนแค่นั้นเองเขาข้องใจ เอฟ ซี เขาข้องใจเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้การปลอดโปร่งทำเราต้องทำให้การเมืองไอ้การ เงินนี่มันปลอดโปร่งลูกสาวก็จะได้สบายใจบ้านฮักเขาก็จะได้สบายใจครับทุกคนก็จะได้สบายใจว่า พวกเราไม่เอาเอาคำล่ามาหากินพวกเรามามาไม่ใช่ว่าเอาคำล่ามาบังหน้าหาเงินไม่ใช่อย่างนั้นครับ คนมองอย่างนั้นอย่าทำความดีไปช่วยเหลือกันไปครับผมก็พูดอย่างนี้แหละครับใครจะโกรธจะเกลียดผมหรือว่าจะไม่พูดกับผมก็ไม่เป็นไรครับผมพูดความจริง ให้มันสะอาดให้มันบริสุทธิ์แค่นั้นพอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ